จิ้งหรีดสร้างเสียงได้อย่างไร ร่างกายของจิ้งหรีดปกคลุมด้วยผิวหนังและเปลือกแข็ง ตัวแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ส่วนหัว อก และท้อง มีขาสามคู่ ขาคู่บริเวณท้องมีขนาดใหญ่และแข็งแรง ใช้สำหรับกระโดด หนวดหนึ่งคู่ และปีกสองคู่ วิธีแยกเพศจิ้งหรีดโดยใช้ลักษณะภายนอก ให้สังเกตที่ปีกและอวัยวะสืบพันธุ์ โดยเพศผู้ ปีกคู่หน้าจะมีลักษณะขรุขระ ส่วนเพศเมียปีกจะเรียบ จิ้งหรีดทำเสียงเพื่ออะไร เพื่อดึงดูดให้เพศเมียเข้ามาผสมพันธุ์ จิ้งหรีดที่สามารถสร้างเสียงได้ คือจิ้งหรีดเพศผู้ เมื่อลอกคราบเจริญเต็มที่และพร้อมผสมพันธุ์ ปีกคู่หน้าจะทำหน้าที่เป็นอวัยวะทำเสียง โดยมีด้านบนแบน ด้านข้างโค้งงุ้มลง และด้านล่างมีเส้นตามขวาง มีลักษณะเป็นฟัน ทำหน้าที่คล้ายตะไบ ซึ่งใช้ขูดกับสันตามยาวตรงกลางปีกด้านบนทำให้เกิดเสียง